สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นหัวข้อหรือเรื่องตัวประกอบเฉพาะนะคะ เป็นหัวข้อที่ 3 ของบทเรียนที่ 1 นะคะ เมื่อเด็กๆเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะคะ จะต้องสามารถหาตัวประกอบเฉพาะของจำนวนนับได้นะคะ ทีนี้ตัวประกอบเฉพาะคืออะไรคำว่าตัวประกอบเฉพาะจะแยกออกเป็น2อย่างคือ คำว่าตัวประกอบ กับคำว่าจำนวนเฉพาะนะคะ ซึ่งครูเมย์ก็เชื่อเหลือเกินว่าเด็กๆเนี่ยสามารถหาตัวประกอบของจำนวนนับได้และรู้แล้วว่าจำนวนเฉพาะมีจำนวนไหนบ้าง เดี๋ยวครูเมย์จะช่วยทบทวนจำนวนเฉพาะให้นะคะ โดยไปฟังเพลง Prime Number Song กันค่ะ ไปฟังเลยค่ะ
Prime, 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 prime. I'm prime, P-R-I-M-E. Only factors are 1 in me. Factors that divide evenly. 2, 3, 5, 7, 11. Woo! I'm prime, P-R-I-M-E. Only factors are 1 in me. Factors that divide evenly. 13, 17, 19, 23, 29. Yeah. I'm prime, P-R-I-M-E. Only factors are 1 in me. Factors that divide evenly. 31, 37, 41, 43, 47. I'm prime, P-R-I-M-E. Only factors are 1 in me. Factors that divide evenly. 53, 59, 61, 67, 71. Hey. I'm prime, P-R-I-M-E. Only factors are 1 in me. Factors that divide evenly. 73, 79, 83, 89, 97. Yeah, representing prime 1 to 100. Let's go. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47, 53, 59, 61, 67, 71, 73, 79, 83, 89, and 97. Yeah, yeah. Prime numbers. Prime numbers.
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเพลง Prime Number 2 เด็กๆก็สามารถถ้าจะฟังอีกก็ไป search หาใน YouTube ได้นะคะ โดยมีที่มาตรงนี้นะคะอ่ะทีนี้ค่ะ ครูเมย์ขอพูดสั้นๆคร่าวๆว่า การที่เราจะรู้หาตัวประกอบเฉพาะได้จำนวนนั้นจะต้องเป็น 1 ตัวประกอบ และต้องเป็นจำนวนเฉพาะในคราวเดียวกันนะคะจำนวนนั้นจะต้องมี 2 เงื่อนไขนี้ถึงจะเป็นตัวประกอบเฉพาะได้ ทีนี้ตัวประกอบเฉพาะหายังไง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะตัวอย่างแรก หาตัวประกอบเฉพาะของ 18 การที่เราจะหาตัวประกอบเฉพาะของ 18 ได้ ขั้นตอนแรก 1 หาตัวประกอบทั้งหมดของ 18 หาตัวประกอบทั้งหมดของ 18 ให้ได้ก่อนนะคะคุณแม่ก็เชื่ออีกว่าเด็กๆจะสามารถหาได้ครบทุกตัวเลยนะคะ มี 1 มี 18 มี 2 มี 9 นะคะ ตัวประกอบของ 18 เนาะ 3 6 นะคะ หมดหรือยังเอ่ย หมดแล้วนะคะ ตัวประกอบของ 18 มีทั้งหมด 6 จำนวนนั่นก็คือ 1 2 3 6 9 และ 18 นี่คือตัวประกอบของ 18 นะ ยังไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะนะคะ พอเราหาตัวประกอบของ 18 ได้ทั้งหมดและ ให้เด็กๆมาดูค่ะว่า มีตัวประกอบตัวไหนที่เป็นจำนวนเฉพาะ ซึ่งจำนวนเฉพาะก็จะเริ่มจาก 2 3 5 7 11 13 ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ ในบรรดาตัวประกอบของ 18 เราจะเจอ 2 และ 3 ที่เป็นจำนวนเฉพาะ ซึ่ง 2 และ 3 เป็นตัวประกอบของ 18 และ 2 และ 3 2 กับ 3 ก็เป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าตัวประกอบเฉพาะของ 18 ได้แก่ 2 และ 3 นั่นเองนะคะ แต่ถ้าโจทย์ถามตัวประกอบของ 18 เด็กๆต้องตอบให้ครบทั้ง 6 ตัว ถ้าโจทย์ถามตัวประกอบเฉพาะตอบแค่ 2 และ 3 นะคะะไปดูตัวอย่างถัดมา เรามาหาตัวประกอบเฉพาะของ 66 กันบ้าง ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมค่ะ หาตัวประกอบทั้งหมดของ 66 ก่อน เราก็จะได้เป็น 1 กับ 66 2 1 และ 2 นะคะ 2 หาร 66 ลงตัวไหมลงตัวนะคะ 2 คูณ 33 ได้ 66 เพราะงั้น 2 แล้วก็ 33 เนี่ยเป็นตัวประกอบของ 66 4 อ่ะ 2 แล้วไป 3ครูเมย์ขอโทษ 3 นะคะ 3 คูณอะไรแล้วได้ 66 คูณ 22 เพราะงั้น 3 หาร 66 ลงตัวนะคะ และ 22 ก็หาร 66 ลงตัวได้ 3 นะคะ 4 3 แล้วไป 4 นะคะ 4 อะไรได้ 66 หรือ 4 หาร 66 ลงตัวไหม ไม่ลงตัว ต่อไป 5 ค่ะ 5 ก็หาร 66 ไม่ลงตัว ถัดจาก 5 แล้วเป็น 6 6 ค่ะ 6 หาร 66 ลงตัว โดย 6 หาร 66 ได้ 11 ซึ่ง 11 หาร 66 ก็จะได้ 6 นะคะ 6 แล้วไป 7 ค่ะ 7 ก็หาร 66 ไม่ลงตัว 8 ก็หาร 66 ไม่ลงตัว 9 ก็หารไม่ลงตัว 10 ก็หารไม่ลงตัว พอมาที่ 11 11 หารลงตัว แต่ 11 ก็จะวนไปที่ 6 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้และ พอเจอมันวนไปซ้ำที่เดิมเราก็หยุดแล้วนะคะ ตัวประกอบของ 66 ได้แก่ 1 2 3 6 11 22 33 และ 66 นี่คือตัวประกอบของ 66 นะคะ แต่เราต้องการหาตัวประกอบเฉพาะ ก็คือต้องมาดูอีกว่าในบรรดาตัวประกอบทั้งหมดของ 66 จำนวนไหนเป็นจำนวนเฉพาะบ้าง เด็กๆเจอเหมือนครูเมย์ใช่ไหมคะ มี 2 มี 3 แล้วก็ 11 นะคะ มี 2 มี 3 แล้วก็ 11 ดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่า ตัวประกอบเฉพาะของ 66 ได้แก่ 2 3 และ 11 2 3 และ 11 เป็นตัวประกอบเฉพาะของ 66 เพราะ 2 3 และ 11 เป็นตัวประกอบ และในขณะเดียวกันก็เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ทีนี้ครูเมย์ถามเพิ่มเติม ครูเมย์อยากทราบว่า 7 เนี่ยเป็นตัวประกอบเฉพาะของ 66 ไหม เด็กๆลองคิดตามครูเมย์นะคะ ถ้า 7 เป็นตัวประกอบเฉพาะของ 66 7 ต้องอยู่ในเงื่อนไข 2 ข้อคือ 1 7 ต้องเป็นตัวประกอบของ 66 และ 7 ต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วย 7 เป็นตัวประกอบของ 66 ไหม ไม่เป็น แต่ 7 เป็นจำนวนเฉพาะ ถ้าไม่เข้าเงื่อนไข 2 ข้อ นั่นหมายความว่า 7 ขาดคุณสมบัติตัวประกอบเฉพาะและนั่นหมายความว่า 7 ไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะของ 66 ถึงแม้ 7 จะเป็นจำนวนเฉพาะก็ตาม แต่ 7 ขาดคุณสมบัติการเป็นตัวประกอบของ 66 โอเคไหมคะอ่ะไปดูตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้นะคะ หาตัวประกอบเฉพาะของ 47 ตัวประกอบเฉพาะของ 47 เราก็หาตัวประกอบของ 47 ก่อนนะคะ ซึ่งก็ได้ตัวประกอบคือ 1 กับ 47 มีจำนวนอื่นอีกไหมนะที่เป็นตัวประกอบของ 47 พบว่าไม่มีนะคะ มีแค่ 1 กับ 47 มีตัวประกอบเพียง 2 ตัว จำนวนที่มีตัวประกอบเพียง 2 ตัวคือจำนวนเฉพาะนั่นเองนะคะ ทีนี้ครูเมย์อยากรู้ตัวประกอบเฉพาะของ 47 เมื่อหาตัวประกอบทั้งหมดของ 47 ได้แล้ว ก็มาดูกันว่า 2 จำนวนนั้นจำนวนไหนเป็นจำนวนเฉพาะ เราจะพบว่า 1 เนี่ยไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ แต่ 47 เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะของ 47 ก็คือ 47 ตัวมันเองนะคะ ครูเมย์กำลังจะบอกอะไรกับตัวอย่างนี้ ครูเมย์กำลังจะบอกว่า ถ้าจำนวนเฉพาะทุกจำนวนเนี่ยจะมีตัวประกอบเฉพาะเพียงจำนวนเดียว นั่นก็คือตัวมันเองนะคะ นั่นก็คือตัวมันเองนะ ทีนี้ครูเมย์ขอถามเพิ่มเติมความรู้พวกเราสักหน่อย ให้พวกเราได้คิดกันสักนิดหนึ่งนะคะครูเมย์ถามว่า 11 เป็นตัวประกอบเฉพาะของ 88 หรือไม่ 11 เป็นตัวประกอบเฉพาะของ 88 หรือไม่ ถ้าเป็น 11 ต้องอยู่ในเงื่อนไข 2 ข้อ คือ 1 เป็นตัวประกอบของ 88 และ 2 เป็นจำนวนเฉพาะ ดูเงื่อนไขข้อแรกก่อน 11 เป็นตัวประกอบของ 88 ใช่ เพราะ 11 หาร 88 ลงตัว และ 11 เป็นจำนวนเฉพาะไหม 11 เป็นจำนวนเฉพาะด้วย 11 เป็นทั้งตัวประกอบของ 88 และเป็นทั้งจำนวนเฉพาะ ดังนั้น 11 เป็นตัวประกอบเฉพาะของ 88 ไม่งงใช่ไหมคะ อีกตัวอย่างหนึ่งให้หายงง 57 เป็นตัวประกอบเฉพาะของ 57 หรือไม่ ถ้าเป็นก็ต้องอยู่ในเงื่อนไข 2 ข้อ คือ 1 เป็นตัวประกอบ 2 เป็นจำนวนเฉพาะ 57 เป็นตัวประกอบของ 57 ไหม เป็นนะคะ เพราะหาร 57 ลงตัว แต่ 57 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเนี่ยขาดคุณสมบัติไปแล้ว 1 ข้อ 57 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ดังนั้นมันเป็นตัวประกอบก็จริง แต่มันไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ดังนั้น 57 ไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะของ 57 โอเคไหมคะอ่ะเรามาสรุปช่วยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวประกอบเฉพาะคือตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ จะเป็นตัวประกอบเฉพาะได้ต้องอยู่ในเงื่อนไข 2 ข้อคือ 1 เป็นตัวประกอบและเป็นจำนวน 2 เป็นจำนวนเฉพาะในคราวเดียวกันนะคะ แล้วก็จำนวนเฉพาะทุกจำนวนจะมีตัวประกอบเฉพาะเพียง 1 จำนวนคือตัวมันเองนะคะ เพราะ 1 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูเมย์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าเด็กๆ จะสามารถหาตัวประกอบเฉพาะของจำนวนนับได้นะคะสำหรับคลิปนี้ครูเมย์ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ